ครับครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนมากามละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยแล้วก็ละเอียดครับผมอ่ะเจอกันวันนี้กับเย็นเนาะตอนเย็นเลยล่ะปิดร้านแล้วครับห้าโมงครึ่งหกโมงแล้วตอนเนี้ยครับผมเนี่ยลูกน้องยังไม่กลับบ้านเลยจะไปหาหมอพรุ่งนี้ครับผม ครับอ่ะวันนี้เราสัญญาพี่สาวไว้ครับอยู่ที่กทมนะฮะโอนตังเข้ามาครับซื้อซาเล้งพ่วงข้างครับผมหรือว่ารถพ่วงก็ได้หรือเรียกว่าซาเล้งพ่วงข้างก็ได้ให้คุณพ่อครับอยู่ที่ตำบลอ่าโคกสูงเนาะครับหรือว่าบ้านหนองตอเราประมาณนี้แหละครับผมอ่า เราก็เลยให้เป็นรถเวฟร้อยนะฮะเวฟร้อยล้อแม็กสามทางหนึ่ง สองแล้วก็สามครับพอดีแกคุยง่ายครับคุยง่ายพร้อมจบรู้จักกันหมายถึงว่าคือเชื่อถือประมาณนี้นะเราก็น้ำใจครับที่จริงแล้วรถคันนี้ แพงมากครับผมคำว่าแพงคืออะไรผมไม่แน่เมื่อกี้ผมลืมเตรียมบิลไว้ให้ดูนะว่าอะไรแต่ละชิ้นเนี่ยมันหมดเยอะครับคันนี้ผมขายแค่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทพอนะแต่ว่าเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่าง เดี๋ยวสักครู่ผมจะอ่าอธิบายให้ฟังครับน้ำใจผมก็เลยแถมล้อแม็กให้เลย ครับผมล้อแม็กสามทางมันจะได้ อ่าแข็งแรงทนทานแล้วก็ครบเซตครับครบเซตคืออะไรรถดีล้อแม็กสามทางแข็งแรงทนทาน อ่าเหล็กกาวไนท์ ไม่ขึ้นสนิมแข็งแรงจบครับผมอ่าถ้าเราซื้อรถดีไหมวุฒิก็ดีครับแต่ว่ามันจะได้แค่ปีหนึ่งหรือสองปีแค่นั้นเอง สองปีสามปีมันก็ไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่คนใช้งานเหมือนเดิมอย่างเช่นแล้ว อ่าอุปกรณ์พวกนี้มันจะ ไปขนหญ้าขนข้าวไปลงสีขนโน่นขนนี่ที่มันน้ำหนักเยอะขนปุ๋ยไปนาประมาณนี้ มันจะ หนักมากนะฮะผมก็เลยทำดีๆให้เลยครับผมเดี๋ยวจะพาเทสนะฮะอ่าตัวนี้ ผมเปลี่ยนโช้คหน้าให้ใหม่นะฮะ ล้อแม็กใหม่เลย ตะกร้าไฟตากระจกเรือนไม้ เบาะกันตกซาเล้งใหม่เช่นกันนะฮะ อันนี้ถือว่าคุ้มมากครับเดี๋ยวจะพาขับขี่ให้ดูครับส่วนคันนี้ก็หลายคลิปแล้วล่ะครับตัวนี้นิ้วจิ้มสตาร์ทมือนะ นิ้วจิ้มสตาร์ทมือเหมาะสำหรับกับ คนพิการ คนแก่ขาไม่ดีครับผมประมาณนี้ครับผมก็ในคลิปช่วยไปกดดันเอ่อกดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์ดันขึ้นมาหน่อยครับจะได้เห็นคลิปต่อเนื่องครับผมอ่ะเนี่ย ไฮไลท์วันนี้ก็คืออ่าซาเล้งพ่วงข้างหนึ่งคันแล้วก็ตัวชาลีนะเนี่ย ตัวนี้ของศรีสงครามครับศรีสงครามจังหวัดนครพนมใช่ไหม ครับผมเดี๋ยวเราจะจัดส่งให้นะเป็นชาลี อ่ารถตัวเล็กหรือว่าเรียกอีป๊อปก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่คนชอบนะเดี๋ยวจะพา test เหมือนเดิมนะ อ่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยตัวนี้ไฮไลท์ที่สุดก็คือ เนี่ยฮะ สปาร์คครับผมสปาร์คร้อยสิบซีซีใช่ไหมหรือร้อยห้าซีซีประมาณนี้แหละครับมีเล่มเรียบร้อยนะเหมาะสำหรับอ่าคนที่ทุนน้อยนะ วัยรุ่นทุนน้อยหรือทุนน้อยที่จะอยากจะมีรถขี่ไปไร่ไปนาขี่ไปฟาร์มวัวฟาร์มหมูอะไรก็ว่าไป ทำไมปกติผมเชียร์แต่ Honda Wave หนึ่งซ่อมง่ายสองอะไรหาง่ายสามราคาไม่ตกครับก็เหมือนกับทองคำนะตอนนี้พุ่งขึ้นครับราคาดีด้วยทองคำนะฮะครับแล้วก็สปาร์คเนี่ยจะเป็นเกรดรองลงมาเป็นสี่จังหวะประหยัดน้ำมันนะเดี๋ยวจะพา test ให้ดูนะฮะ มาเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ที่แรกเลยแล้วกันตัวนี้เผื่อสุดท้ายเพื่อน พอดีทั้งทำแล้วก็ทั้งรีบครับเพราะว่า ฝนจะตกแล้วนะฮะ ฝนตกครับผม อ่ะอันตัวนี้เริ่มตั้งแต่เปิดกุญแจครับมีแต่ อ่าไฟเลี้ยวนะ อ่าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผม อ่า คันนี้ผมฟิตเครื่องให้ใหม่ครับลูกสูบแหวนใหม่ วาล์วไอดีเสียใหม่แกนราวลิ้นใหม่โซ่ราวลิ้นใหม่ชุดบนใหม่หมดเลย ครับผมชุดล่างก็เก็บงานให้ครับผม คือรถทุกคันผมก็มั่นใจสินค้านะบางทีลูกค้าบอกว่า ติดยากเอ่ยหรือว่าไม่ติดก็อาจจะมีอะไรติดขัดบ้างถ้ามีอะไรโทรหาผมเลยนะอย่างเช่นบางทีเอาไปส่งลืมเปิดก๊อกน้ำมันก็มีข้อที่หนึ่งข้อที่สองอาจจะเป็นหัวเทียนบอดประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวโทรหาเลยครับรับผิดชอบทุกอย่างนะ อ่ะ ยกล้อ ยกล้อ อ่าตอนนี้มีไฟหน้าเรียบร้อยต่ำสูงครับผมโอเคไม่คุยมากมาดูนี่ใกล้ๆ เราจะหาว่าโม้มานี่ใกล้ๆ อ่าตัวนี้เราให้กุญแจสองดอกครับคิดดูว่าเราเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ กุญแจสองดอกครับผมแล้วก็แต่นะถ้าไม่มี ไม่มีแบตเตอรี่ครับผมไฟจะไม่ขึ้นนะเนี่ย โอเคครับระบบเกียร์หนึ่งสองอ่ะเดี๋ยวนะสาม สี่มีระบบเกียร์บอกทุกอย่างครับอ่าระบบเกียร์บอกได้กระจกมีมองหลังครับผมไฟหน้าออกไฟท้ายออกตะกร้าใหม่ชุดสีใหม่เครื่องดีขี่ได้ล้อแม็กสามทาง ใครจะไม่เอาเนาะถูกไหมโอเคตัวนี้จบไปพี่สาวสบายใจ เดี๋ยวส่งให้ครับมา คันนี้ก็เป็นนิ้วจิ้มสตาร์ทมือนะฮะเนี่ย นิ้วจิ้มสตาร์ทมือ ขี่ให้ดูหลายคลิปแล้วมาเราไม่อ่าอธิบายมากมายนะฮะมาส่วนคันนี้ก็จะเป็นสีสงคราม จังหวัดนครพนมนะเราได้ ทำจบเสร็จแล้วครับคุณแม่ถ้าดูคลิปนี้อยู่คอมเมนต์มาหน่อยหรือโทรหาลูกหน่อยนะครับนะโอเคจะให้ส่ง ชาลีเลยหรือจะรอพร้อม chopper นะฮะนี่แหละถึงจะช้าจะเร็วแค่ไหนเราไม่เคยทิ้งงานครับบางที งานหน้าร้านมันมีบางทีงานมันเยอะครับอาจจะล่าช้าบ้างก็ขออภัยเพราะว่าเจ้าเนี้ยแกไม่เคยงอแงครับให้ถ้าเป็นคะแนนเกียรตินิยมเนาะเหมือนกับนักเรียน เหมือนกับ ข้าราชการไปทำงานเหมือนกับอะไรล่ะที่เขาไปทำงานให้เกียรตินิยมเลยคือดีลูกค้าดีเด่นธกส สาม เอ แล้วกันนะถ้าเป็นธกสก็คือ ง่าย ขออะไรก็ได้ มัดจำมาก็จบไม่ซีเรียสมากมายขอทำให้จบแล้วก็ตามที่สัญญาไว้นี่มาดูนี่ อ่ะเริ่มต้นก็ วงล้อครับปกติแกจะเป็นล้อขึ้นสนิมเขอะมาเลยนะฮะเราเปลี่ยนใหม่วงล้อ ซีลวด ครับจานดิส ปั๊มเบรกโช้คหน้าครับ บังโคลนหน้าครับ แผงคอหน้าแต่ก่อนแกจะต่ำมาก เราก็เลยใส่ของ บี อาร์ นะจะได้กว้างๆแล้วก็สูงขึ้นครับผม อ่ะแม้กระทั่งไฟตานะเปลี่ยนใหม่ครับ ไฟเลี้ยว คิคุอะโนเนะอะไรไม่รู้อาริโมโตะอะไรก็แล้วแต่ว่าไปอ่ะว่าไปเนี่ย อ่ะตัวนี้คุณแก คุณแกให้สองดอกครับ นี่ คุณแกสองดอกครับผมลูกตาแฮนเปลี่ยนใหม่ แฮน ของเก่าก็มีแล้วทำไมเราไม่ใส่ก็คืออยากจะให้สวยๆครับไปโชว์ผลงานที่นครพนมนะครับอ่าเดี๋ยวยังไม่จบเลยอ่ะแฮน สวิตช์แฮน ตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่ามีแต่หรือเปล่า อ้าวมีแต่นี่หว่าอ้าวโอเคมีแต่ แล้วก็มีไฟเลี้ยว เนี่ยเห็นไหม รับรองคันนี้นะมีคนอยากได้ด้วยแน่นอนนะเนี่ยไฟเลี้ยว แต่ อ่า ประกงประกับปั๊มเบรกเปลี่ยนใหม่หมดเลย ครับ อันนี้แค่ชุดหน้าเรายังไม่รวมเลยนี่ไฮไลท์ก็คือเนี่ย บังลม หาซื้อไม่ค่อยได้ครับเราก็เลยสั่งมาให้ครับ ครับผมจากญี่ปุ่นเลย เนี่ย โอเคถ้าท่านไหนมีเก็บก็ขออภัยนะอันนี้ก็แซวเล่นๆครับเพราะว่าจะได้ราคาขึ้นเยอะๆ <laughs> โอเคบังลมสั่งจากญี่ปุ่น อ่าอ่าคอนโซลกลางของแก สีซีดแล้วก็เก่า เราก็เปลี่ยนใหม่เครื่องเออลืมไฮไลท์เนี่ยตัวเนี้ย เครื่องตัวนี้แต่ก่อนแกเป็นห้าสิบซีซีนะฮะตอนนี้เราจัดให้เป็นร้อยซีซีเป็นเวฟร้อยสตาร์ทง่ายเครื่องติดง่ายฟิตเครื่องให้ใหม่หมดเลย ครับผมแล้วก็ของแต่งนิดๆหน่อยๆขากงขาเกียร์พักตรงพักเท้าฟิตเครื่องเสื้อสูบยังใหม่เลยใช่ไหมเนี่ยครับผมอ่าแล้วก็ทำสีโครงตัวถังนะ แต่ก่อนของแกจะเป็นสีชมพู รับรองว่าคันนี้ น่าจะมัดใจสาวแก่ไม่ไหม้ได้แน่นอนนะฮะเบาะ กันตก ไฟท้าย โช้คหลังเนี่ยดูครับคุณแม่ คันนี้ก็รวมๆก็อยู่ประมาณสองหมื่นบอกตรงเลยแต่ไม่รู้ว่าแม่จะจ่ายได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับถ้าคุณแม่ดูอยู่ก็ ยนชมก่อนนิดนึง เนี่ยโคตรเท่ มันสวย เนี่ยโอเคครับเดี๋ยวจะพาเทสครับ เนี่ย ไปเลี้ยว เลี้ยวขวา ไปหน้าครับ ต่ำสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกล้อ สีสวยไม่พอยังน่ารักอีก <laughs> อ่ะโอเค คันนี้บอกเลยโคตรเท่นะฮะหนึ่งได้อุปกรณ์ครบทุกอย่างสองได้สีสวยสามได้ถูกใจ คุณแม่แน่นอนนะฮะอ่ะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะยาวพอสมควร ผมก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวก็ฝากไว้ด้วยครับซาเล้งเนี่ยเราส่งให้สักครู่นะคันนี้ก็ส่งสีสงครามใครอยากได้ก็บอกมาเราน่าจะมีจิปปี้มีชาลีหลายคันอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเราจะแต่งให้แล้วก็ฝากสปาร์คครับสปาร์คร้อย ห้าซีซีหรือว่าร้อยสิบซีซีนี่แหละครับไม่แพง ครับหกพันห้าพอคันนี้แล้วก็คันนี้ก็สองหมื่นห้านิ้วจิ้มมาบ๊ายบาย เอฟ ซี เย็นนี้ทักเข้ามาแล้วกันคุยกันตอนเย็นนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ